ตอนที่ 14 คัมภีร์ไสยเวท คุณต่อคะแม่บ้านใหม่ที่ให้หามาแล้วค่ะ ครับ ต่อบุญมองพนักงานใหม่3คนเป็นผู้หญิง มองจากรูปร่างหน้าตาน่าจะเป็นคนท้องถิ่น ชายหนุ่มคิด คนนี้ชื่อนวล คนนี้ลัดดา แล้วก็ซารีดากับฟาเดลเป็นสามีภรรยากันค่ะ ฟาเดลจะมาเป็นช่างเพื่อที่จะให้ช่วยลุงหนอมไงคะ แล้วคนที่จะมารักษาความปลอดภัยล่ะ จะมาพรุ่งนี้2คนแล้วก็อีกคนจะมาเริ่มงานเดือนหน้าค่ะ เขาต้องออกจากที่ทำงานเก่าสิ้นเดือนนะคะ ดีครับ คุณแม่บ้านจะกลับบ่ายนี้ พาทุกคนไปแนะนำให้คุณแม่บ้านรู้จักด้วยนะครับ ค่ะคุณต่อ รายาวดีพาทั้ง4คนไปห้องพักและเริ่มงาน ช่วงสายต่อบุญและรายาวดีนำชุดขาว และของใช้ไปให้ฉลุยที่สำนักสงฆ์บ้านป่าฉลุยอาการดีขึ้นมาก เขาดูสงบเย็น ผิดกับเมื่อ2วันก่อนลิบลับ ชายหนุ่มพักที่กุฏิหลังโรงครัว ดีใจจังเลยว่ะ แกดีขึ้นมากแล้วนะ หลวงตาฝึกให้ตั้งสมาธิเจริญสติ อะไรอะไรที่เคยร้อนก็เย็นลง ตอนนี้ฉันไม่ได้ยินเสียงข้างๆหู ที่คอยสร้างอารมณ์เศร้าๆ ที่คอยบอกให้ฉันไปตายอีกแล้ว ฉลุยพูดด้วยท่าทีสงบคุณหลุยหน้าตาดูสดชื่นขึ้นนะครับ ครับ แล้วตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกับแกกันแน่ละหลุย ต่อบุญพยายามหาความจริงที่เกิดขึ้น ฉลุยถอนหายใจพยายามรวบรวมสติ ฉันก็ยังไม่อยากจะเชื่อ แกตั้งใจฟังนะต่อ สิ่งที่ฉันได้เจอคืนนั้น คืนที่เรากลับจากผับในเมืองใช่ไหม ใช่ ฉลุยนิ่งไป แกเจออะไรล่ะต่อบุญกับรายาวดีตั้งใจฟังอย่างจดจ่อ ฉันเมามากจนจำตอนที่กลับมาแทบไม่ได้ แต่พอจะนึกภาพลางๆ คืนนั้นที่ฉันหลับไปเพราะว่าเมา ฉันมารู้ตัวอีกทีตอนที่รู้สึกว่าอากาศมันเย็นมาก เย็นจนสั่นไปทั้งตัว ฉันพยายามควานหาผ้าห่ม ตาก็สลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่น มองไปที่ปลายเท้าเหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ด้านนั้นคนเหรอคะคุณหลุย ตอนแรกก็นึกว่าเป็นต่อครับ แต่ก็ไม่แน่ใจ ก็พยายามจะลืมตามอง อยากจะมองให้ชัดๆนะครับ แต่มีแค่แสงจากโคมไฟหัวเตียง แล้ว ฉันก็พยายามเพ่งมองในความสลัว มันเป็นเงาดำ มันค่อยๆขยับเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆฉัน ดวงตาของมันเบิกโพลงฉันขนลุกไปทั้งตัว รู้สึกว่าเหมือนมันลอยเข้ามาใกล้เข้ามาจนในที่สุด ผีเหรอคะคุณหลุย ไม่รู้ครับรู้แต่ว่าผมตกตะลึงตาค้างตัวแข็งพูดไม่ออกขยับไม่ได้ รายาวดีจับแขนของต่อบุญ จนในที่สุดมันก็ขึ้นมาอยู่บนตัวฉัน ตอนนั้นเหมือนหัวใจแทบหยุดเต้น มันก้มหน้าลงมามอง หน้ามันดำเหี่ยวย่นน่ากลัวมาก ตาลึกแข็งกร้าวผมมันเป็นสีขาว มันดูเหมือนชายแก่ที่เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก กลิ่นตัวเหม็นเน่าเหมือนซากสัตว์เก่าๆลมหายใจเหม็นๆของมันพ่นใส่หน้าฉัน ตอนที่มันสูดดมตามหน้าของฉัน กลิ่นนั้นมันทำให้ฉันแทบจะอ้วกฉลุยหยุดเล่าสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปความเศร้าหมองเริ่มปรากฏบนใบหน้าของเขา มันพูดอะไรไม่รู้ใส่หน้าฉันภาษาที่ฉันไม่รู้จักฟังไม่รู้เรื่องฉันกลัวสุดขีดกลัวจนไม่รู้จะหาอะไรมาบอกให้แกเข้าใจ ต่อฉันกลัวมากกลัวแต่ร้องไม่ออกจนในที่สุดก็ช็อกไปเลย มารู้ตัวอีกทีตอนที่เข้ามาที่สำนักสงฆ์เนี่ย มันเป็นอะไรกันแน่ผีหรือคน ฉันก็ไม่รู้ฉันไม่อยากจะพูดหรือนึกถึงมันอีกมันน่ากลัว ต่อบุญรับรู้ถึงความรู้สึกของฉลุย แล้วหลวงพ่อท่านไม่อยู่หรอคะคุณหลุย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับท่านจะมาเมื่อท่านต้องมาบอกมาสอนวิธีการเจริญสมาธิสมถกรรมฐาน บางครั้งผมนึกถึงท่านมีข้อคำถามอยากจะถามท่านท่านก็จะปรากฏตัวให้เห็น แล้วท่านก็หายไปเฉยๆครับ ต่อบุญยิ้มท่านช่างมีเมตตาต่อสัตว์ผู้ตกทุกข์ถ้าเราไม่เจอท่านคงจะแย่กันไปหมดแน่ๆชายหนุ่มคิด ทั้งสองคนเดินกลับออกมาจากกุฏิที่ฉลุยอยู่ มันต้องเป็นสิ่งที่หลวงตาบอกแน่ๆเลยค่ะคุณต่อชัยตอนอะไรนั่น มนต์ดำที่คุณแม่บ้านเป็นคนทำเหมือนเวลาที่หมอผีส่งพวกผีตายโหงไปเล่นงานคนแบบนั้นใช่ไหมวดี นั่นแหละค่ะน่าจะเป็นแบบนั้น รายาวดีหยุดนิ่งไปนิดนึง แต่ว่านะคะมันก็แปลกๆนะถ้าคุณแม่บ้านเป็นคนทำทำไมแกยังไม่เป็นอะไรล่ะเขาว่ากันว่าเวลาหมอผีส่งคุณไสยไปเล่นงานใครแล้วไม่สำเร็จ ของนั่นจะกลับไปเล่นงานเจ้าของ หรือคนสั่งให้พบกับสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำกับคนคนนั้น แต่เนี่ยไม่เห็นแกเป็นอะไรเลยพี่หมอยังบอกเลยว่าคุณแม่บ้านไม่เป็นอะไรแล้วบ่ายๆก็จะกลับ หรอ งั้นหรือว่าตาแก่ที่หลุยเห็นจะเป็นคนที่ทำของใส่หลุย นั่นสิคะ ถ้าชายแก่น่ากลัวนั่นทำเอง หรือว่ามันจะเป็นวิญญาณชั่วร้ายที่หลวงตาเคยบอกคะ รายาวดีตั้งข้อสังเกต หรือมันต้องการจะให้พวกเราออกไปจากบ้านของมัน มันไม่อยากให้เราอยู่ที่นั่น มันอยู่มาก่อนเรา วดีคิดว่าไง แล้วทำไมคุณแม่บ้านต้องแกล้งเป็นลม แล้วทำไมซามาเป็นแบบคุณหลุย มันต้องการจะฆ่าผมนะวดีไม่ใช่หลุย คุณต่อย้ายออกดีไหมคะ ไปอยู่ที่หาดใหญ่ คุณต่ออยู่ในอันตรายนะคะ ต่อบุญมองหน้าหญิงสาวแววตาของเธอเต็มไปด้วยความห่วงใย ไม่วดีผมไม่หนี มันทำร้ายหลุย ที่ผ่านมามันคงฆ่าคนในบ้านไปหลายคนแล้ว ผมต้องรู้ให้ได้ว่ามันเป็นอะไร หลวงตาบอกว่าเมื่อถึงเวลาเราจะรู้ความจริงเอง ตอนนี้คุณหลุยก็ปลอดภัยแล้ว หายห่วงไปเรื่องนึงนะคะ ครับ วดี คุณก็ห้ามไปไหนตามลำพังนะ มันไม่ปลอดภัย งั้นเราต้องรีบสืบหาความจริงก่อนที่คุณต่อจะเป็นอันตราย หรือใครจะเป็นอะไรไปอีกนะคะ ใช่ เราคงต้องระวังตัวกันให้มากแล้วล่ะ รถพยาบาลวิ่งเข้ามาจอดหน้าคฤหาสน์ บุรุษพยาบาลพาคุณแม่บ้านสมรมาส่ง รายาวดีออกไปรับและพาคุณแม่บ้านไปส่งที่ห้องพัก บ้านเป็นยังไงบ้างวดี หญิงชราเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะคุณแม่บ้าน หญิงสาวสังเกตหน้าของเธอ ก็ดูปกติดีนะ เธอคิด เมื่อเช้าคุณต่อรับพนักงานแม่บ้านมาใหม่3คน ช่างอีก1คนค่ะ ตอนนี้วดีให้แยกย้ายไปทำงานกันแล้ว พรุ่งนี้จะพามาแนะนำให้คุณแม่บ้าน แล้ววันนี้คุณต่อให้คุณแม่บ้านพัก1วันนะคะ หญิงสาวยิ้มก่อนจะขอตัวออกไป ดูอาการทางกายก็ปกติดีนะ มีแค่รอยช้ำแดงๆที่แก้ม ท่าทางก็ไม่มีพิรุธ แต่เราตามไม่ฝาดแน่ คุณแม่บ้านแกล้งเป็นลม คัมภีร์นั่นอีก เราต้องรู้ให้ได้ คุณแม่บ้านมีความลับอะไร แล้วแกเป็นคนทำของใส่คุณหลุยหรือเปล่า เช้าวันใหม่ เราจะทำยังไงดีบอกคุณต่อ ไม่ได้ เขามีเรื่องกลุ้มมากพอแล้ว รายาวดีครุ่นคิดถึงสิ่งที่เธอกำลังเผชิญอยู่ หรือจะทนต่อไป แต่มันจะไม่ไหวแล้วนะ นอนก็ไม่หลับกลัวก็กลัว โอ้ยกลุ้ม หญิงสาวนั่งถอนหายใจในห้องซักรีด อยู่นี่เอง เสียงต่อบุญดังขึ้น ทำอะไรน่ะ หน้าซีดจัง ไม่สบายหรือเปล่า ชายหนุ่มเอ่ยปากถามเมื่อมองหน้าของเธอชัดๆ พอดีว่าจะมาสอนนวลให้ใช้เครื่องอบผ้านะคะ คุณต่อมีอะไรหรือเปล่าคะ ว่าจะชวนไปหาหลุยครับ หญิงสาวจึงเดินออกมากับเขา เป็นอะไร ทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้นไม่ได้นอนหรอ ต่อบุญถามอีกครั้งขณะขับรถออกมาจากคฤหาสน์ นิดหน่อยค่ะ หญิงสาวตอบตาปรือ กลับไปนอนไหมไหวหรือเปล่า ชายหนุ่มจอดรถในสวนผลไม้เขาขยับตัวเข้ามาใกล้ๆเอื้อมมือมาจับที่คอและหน้าผากของเธอ ตัวไม่ร้อน รายาวดีหน้าแดงร้อนวูบขึ้นมาทันที หญิงสาวใจเต้น ตกใจหมดเลยคิดจะจับก็จับเหรอเนี่ย ฉันมันเหมือนของสาธารณะมากหรือยังไงนะ ไม่เป็นไรค่ะตื่นแล้วไปเถอะค่ะ บ้าจริงหายง่วงเลยเราหญิงสาวคิด แล้วตกลงเป็นอะไร บอกดีไหมนะรายาวดีนั่งคิดเงียบๆตกลงจะบอกไหม ต่อบุญเริ่มขึ้นเสียง หญิงสาวหันมามองหน้าเขา วดีไม่ได้นอนนะคะตั้งแต่ย้ายมานอนชั้นสองก็ไม่ค่อยได้นอนเลย ต่อบุญมองถนนข้างหน้า แล้วทำไมไม่นอนคิดมากเรื่องคฤหาสน์เหรอ เรื่องนั้นก็มีบ้างค่ะแต่ว่า แต่อะไรอ้ำอึ้งอยู่นั่นแหละบอกมาเร็วๆสิ ทำไมคุณต่อชอบขึ้นเสียงกับวดีอยู่เรื่อยเลย รายาวดีขมวดคิ้ว ใครใครขึ้นเสียง เธอนี่ก็เธอมันชอบทำให้ฉันหงุดหงิดจะพูดก็ไม่พูดสักทีบอกมาได้แล้ว เราก็อุตส่าห์เป็นห่วงกลัวว่าจะทำให้กลุ้มเพิ่มไปอีกไอเด็กบ้า หญิงสาวทำหน้างอ เห็นไหมไม่ยอมพูด ชายหนุ่มจอดรถหน้าประตูรั้วเหล็ก ฉันบอกแล้วว่าเธอมัน ทำไมเธอถึงชอบดื้อนักนะ ต่อบุญทำสีหน้าขึงขังใส่เธอ ผีหลอกค่ะผีจำปา รายาวดีโพล่งออกมาทั้งที่หน้ายังงออยู่ ต่อบุญอึ้งไปทันที ฮะว่าไงนะ ที่ชั้นสองผีหลอกทุกคืนเลย จำปาคนที่ตกบันไดตายน่ะเหรอ สีหน้าแววตาของเขาเปลี่ยนไปทันที แล้วทำไมเพิ่งมาบอกเธอเป็นอะไรหรือเปล่าล่ะ ค่ะเท่าที่รู้ในบ้านมีคนตายคนเดียว มาทุกคืนเลยมายืนมองวดีที่ข้างเตียง วดีจะรู้สึกตัวทุกครั้งที่เขามาหน้าเขาซีดเซียวน่ากลัวมากเขาจะยืนอยู่แบบนั้นสักพักแล้วก็จะเดินหายเข้าไปในตู้เสื้อผ้าเป็นแบบนั้นทุกครั้งค่ะคุณต่อ ชายหนุ่มจ้องมองหน้าหญิงสาวตาไม่กระพริบ วดีมานั่งคิดอยู่หลายครั้งลองเปิดตู้เสื้อผ้าดูก็ไม่เห็นจะมีอะไร เขาไม่ได้ตายในตู้ทำไมต้องหายเข้าไปในนั้นก็ไม่รู้ค่ะ เธอนอนห้องไหน ห้องแรกฝั่งตะวันออกค่ะ ชายหนุ่มถอยรถขับกลับเข้าไปในคฤหาสน์เราไปดูกันต่อบุญเดินนำรายาวดีขึ้นชั้นสอง ทั้งสองคนเดินผ่านฟารีดาที่กำลังทำความสะอาดพื้นที่ส่วนกลางชั้นสองอยู่ ตู้นี้หรอ ต่อบุญเดินตรงไปยังตู้เสื้อผ้าแบบ built-in หญิงสาวเดินตามมายืนข้างหลังเขา ชายหนุ่มเปิดตู้ออกมีเสื้อผ้าของรายาวดีแขวนอยู่ไม่กี่ชุด ชายหนุ่มมองไปรอบๆตู้เขาแหวกเสื้อผ้าที่แขวนออกดู ร่องรอยตามผนัง ไม่มีอะไรผิดสังเกต ไม่มีอะไรนี่ ทำไมต้องหายเข้ามาในนี้ถ้าวิญญาณเขายังอยู่น่าจะมาให้เห็นที่บันไดที่เขาตกลงมาตายมากกว่านะว่าไหม ใช่ค่ะ มันทำให้สงสัย นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุทำให้วดีทั้งคิดมากทั้งกลัวจนนอนไม่หลับเลย ต่อบุญหันกลับมา งั้นย้ายไปนอนกับฉัน รายาวดีตกใจ ฮะ คุณต่อว่ายังไงนะคะ ไปนอนกับคุณต่อ เธอจะบ้าเหรอ ฉันหมายถึงไปนอนที่ชั้น3ต่อบุญขมวดคิ้ว แล้วถ้าเขาตามไปล่ะคะ อีกอย่างชั้น3คุณหลุยก็เจอตาแก่นั่น ฉันไม่เห็นเคยเจออะไร ก็คุณต่อดวงแข็ง รายาวดีทำหน้างออีก ต่อบุญมองหน้าของเธอ ชอบทำหน้าแบบนี้อยู่เรื่อย หรือเธออยากจะนอนที่นี่ต่อก็ตามใจนะ ไปค่ะไป ห้องนี้น่ากลัวมาก แต่ว่าดีไม่นอนฝั่งตะวันตกได้ไหมคะ ฝั่งตะวันตกมีห้องกุหลาบแดงอยู่ นอนห้องที่2ต่อจากห้องฉันก็ได้ ค่ะ หญิงสาวค่อยยิ้มออก อย่างน้อยคุณต่อก็อยู่ห้องข้างๆ มีอะไรจะได้เรียกให้ช่วยได้ทัน หลังจากกลับจากเยี่ยมฉลุย ต่อบุญรู้สึกปลอดโปร่ง สบายใจขึ้น ฉลุยบอกอีกอาทิตย์มีฤกษ์บวช ฉลุยอยากจะบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผู้ให้กำเนิด แม้เขาจะไม่รู้ว่าเป็นใคร และจะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของเขา รวมถึงสัมภเวสีที่มาทำร้ายเขาด้วยเช่นกัน คุณต่อคะสายหมวดพิสิทธิ์ค่ะ รายาวดีส่งมือถือให้เขา ครับหมวด คุณต่อบุญ ผลการตรวจนายซามาออกแล้วนะครับ เขากลายเป็นคนวิกลจริตเสียสติไปแล้วครับ แม้จะใช้วิธีสะกดจิตก็ไม่ได้ผล เขาพูดไม่เป็นภาษาไม่สามารถให้ปากคำใดๆได้เลย ตอนนี้เขาเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวชแล้วครับ ต่อบุญวางสายจากหมวดพิสิทธิ์ ชายหนุ่มได้แต่ถอนหายใจ เขามองหน้ารายาวดีอย่างหมดหวัง พี่หมอบอกว่าดีแล้วค่ะคุณต่อ เมื่อคืนนอนเป็นไงล่ะ เจอเขาอีกไหม ไม่ค่ะ นอนหลับสบายกว่าที่ผ่านมา ขอบคุณคุณต่อนะคะที่ช่วย ดีแล้วล่ะ เอ๊ะยายขวัญ รายาวดีขอตัวไปรับโทรศัพท์ ต่อบุญเดินออกไปนั่งที่สวนหย่อมหน้าบ้าน คุณต่อคะทางนี้ค่ะ รายาวดีถือโน้ตบุ๊กมาวางที่โต๊ะนั่งเล่นในสวนหย่อม เพื่อนวิดีส่งกลับมาค่ะ รายาวดีเปิดคลิปวิดีโอจากสมชายนักภาษาศาสตร์ซึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนให้ต่อบุญดู เฮ้ยดีหวัดดีว่ะ ไม่เจอกันนานสบายดีนะ เออหวัดดี รายาวดีพูดกับเขาและอมยิ้ม มองดูคลิปของเพื่อนเก่า ไม่ได้ข่าวแกนาน ได้ข่าวทีมีเรื่องมาให้ปวดหัวเลยนะแก สมชายหัวเราะ ชายหนุ่มอวบอ้วนสวมแว่นหน้าออกตี๋ ดูอารมณ์ดี ต่อบุญอดอมยิ้มตามไม่ได้ เข้าเรื่องเลยดีกว่า แกไม่รู้หรือยังไงว่าฉันไม่ได้เอกภาษามาลายู ดีนะที่ฉันรู้จักศาสตราจารย์ด้านภาษามาลายูโบราณ ดร.กุสตาฟ รามยัน ท่านสนใจที่แกส่งมาให้ฉันแปลมาก ท่านอยากจะเห็นของจริง ต่อบุญกับรายาวดีหันมามองหน้ากัน ต่อบุญรำพึง เอาแล้วไง ท่านบอกว่าบนตัวกล่อง มันเป็นภาษามาลายูโบราณเก่าแก่ที่ใช้กันมามากกว่า 2,000 ปี ก่อนที่จะมีการวิวัฒน์ของภาษามาเป็นมาลายูคลาสสิกในปัจจุบัน มันมีองค์ประกอบจากรากคำศัพท์ของภาษาอาหรับและภาษาเปอร์เซียโบราณ มันแปลว่าการคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ส่วนตัวหนังสือในคัมภีร์ที่แกส่งมา มันน่าจะต้องใช้เวลาแปลอีกนาน ว่าแต่ละหน้ามีความหมายที่แท้จริงยังไง แต่โดยภาพรวมมันเป็นคัมภีร์โบราณที่ว่าด้วยเรื่องไสยเวทต่างๆ การทำคุณไสยนานาวิธี แต่ที่ดร.กุสตาฟสงสัยมากกว่าเรื่องอื่นใดทั้งหมดก็คือ ไม่น่าจะมีใครสามารถอ่านคัมภีร์เล่มนี้ได้ คนที่สามารถอ่านได้ที่ท่านรู้จักในโลกมีเพียง6คนเท่านั้น เสียไปแล้ว2 ท่าน1คน อีก2คนอยู่อินโด อีก คนอยู่อังกฤษ ต่อบุญเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง นี่เขากำลังเจอกับเรื่องอะไรอยู่ จะสะดวกไหมถ้าด็อกเตอร์จะเดินทางไปยังคฤหาสน์อาบาดีเพื่อทำการศึกษาและพูดคุยกับเจ้าของคัมภีร์เล่มนั้น เพราะมันอาจจะเป็นคัมภีร์มาลายูโบราณเก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในโลกยุคใหม่เลยทีเดียว แกรีบติดต่อฉันกลับมาเลยนะ ด็อกเตอร์เขาบอกว่าถ้าเจ้าของเขาอยากจะขาย ด็อกเตอร์ยินดีจะซื้อ ราคาเท่าไหร่ไม่เกี่ยง แกรู้ไหมว่าแกเจอสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์แล้ว รีบนะ รีบเลย นี่เบอร์ฉัน อยากเจอแกว่ะ ไว้เจอกันนะ รายาวดีรีบกดเบอร์โทรตามที่สมชายให้ไว้ ทันใจว่ะ คิดถึง คิดถึง แกเป็นไงบ้าง บายดีนะ เสียงของสมชายดังออกมา หญิงสาวเปิดลำโพง สบายดี สมชายบอกดร.กุสตาฟนะ ขอบคุณมากจริงๆ แต่เรื่องที่จะมาที่นี่หรือว่าขาย คงยังไม่สะดวกหรอก ทำไมวะ มีอะไร เจ้านายแกไม่ยอมเหรอ สมชายไม่รู้ว่ารายาวดีเปิดลำโพง ก็ถามเอาสิ นั่งอยู่เนี่ย หญิงสาวโบ้ยไปทางต่อบุญ อ้าว แกเปิดลำโพงเหรอ แกเนี่ย สวัสดีครับ คุณสมชาย ต่อบุญกล่าวทักทายอย่างสุภาพ สวัสดีครับ ขอโทษนะครับ ที่ผมไม่สุภาพ ไม่เป็นไรหรอกครับ ต่อบุญอดขำไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่สามารถให้คุณสมชายหรือว่าด็อกเตอร์กุสตาฟมาที่นี่นะครับ เพราะกล่องที่ส่งให้ดูมันไม่ใช่ของผม แล้วเจ้าของเขาก็ไม่น่าจะยินดีให้ศึกษาหรือว่าสนใจจะขายให้ใคร ผมคงต้องขอเวลาสักระยะ ขอให้ทางเราจัดการปัญหาหลายๆเรื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะให้คำตอบได้ แต่ว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณด็อกเตอร์กับคุณสมชายมากๆเลยที่ช่วยเหลือ ทางคุณสมชายคิดค่าใช้จ่ายมาได้เลยนะครับ ค่าแปลค่าเสียเวลาผมจะให้รายาวดีจัดการให้ โอ้ยไม่ละครับ แค่เราได้เจอคัมภีร์เนี่ยก็อยากจะกรี๊ดกันทั้งฝ่ายแล้ว ถือว่าออกจะเป็นบุญคุณกับทางเราด้วยซ้ำ ถ้าดีมันไม่ส่งมา เราไม่มีทางรู้เลยว่ามีมันอยู่ในโลก แล้วส่วนเนื้อความที่เหลือ ถ้าได้ความยังไงรบกวนด้วยนะครับ ได้ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับคุณสมชาย ยินดีครับ ต่อบุญส่งสายต่อให้รายาวดี หญิงสาวเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นคร่าวๆให้สมชายฟังก่อนจะวางสาย คุณต่อคะ ถ้าคัมภีร์นั่นเป็นคัมภีร์ไสยเวท คุณแม่บ้านเก็บมันเอาไว้เนี่ย แกต้องทำเรื่องไม่ดีแน่ แกจะทำของใส่พวกเราหรือเปล่าคะ ผมว่าแกต้องเป็นคนทำของใส่หลุย งั้นเราไปเอามาเผาดีไหมคะคุณต่อ ต่อบุญลังเล ผมก็คิดเหมือนกัน แต่ใจหนึ่งก็เสียดายนะ มันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แต่อีกใจมันเป็นสิ่งชั่วร้าย แถมมันยังอยู่ในมือคนชั่วอีก ต่อบุญสีหน้าเคร่งเครียด เราต้องคิดให้ดีก่อนว่าดี ถ้าเราเอาไปเผาตอนนี้คุณแม่บ้านรู้ตัวแน่ ทั้งสองคนพยายามหาวิธีการ คิดออกแล้วว่าดี เอาตามนี้นะ ต่อบุญบอกแผนการให้รายาวดีรับรู้ เอาแบบนี้ก็ดีค่ะ ทำไปก่อน คิดอะไรดีกว่านี้ได้ ค่อยมาว่ากันใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ